นี่อยู่ช่องใจใจ125นะครับ อันนี้ผมจะมารีวิว skin โจเซฟ กัน skin โจเซฟ ครบรอบ3ปี IdentityV นะครับ มากดไปเลย ดูซิว่าจะตึงหรือเปล่า แต่ถามก่อนว่าจะเจอห้องหรือเปล่านั่นแหละ แล้วห้องโคตรนานเลยตอนนี้ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเจอห้องดีกว่า มาครับนี่ก็เจอห้องแล้ว มา ว้าวเชียเอหมอ ก็ควรจะเจอแล้วแหละ ก็ควรจะเจออยู่แล้วแหละ แรงอสูรเนี่ย อีกสักพักก็จะเป็นมังกรได้อยู่แหละ แต่ผมจะเล่นสายบิงนะครับแต่ใครอยากเห็นผมใช้ step เทพใช้สายบิง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมสอนสาย teleport สาย teleport แบบว่าที่เข้า teleport เดินเกมกัน ผมทำเป็นอยู่ครับแต่ก็ เหนื่อยๆนิดนึง แต่ถ้าเล่นเป็นแล้วถ้าเซอร์จับทางไม่เป็นก็จะง่ายมากๆครับสาย teleport แต่แค่ต้นเกมสาย teleport มันจะยากที่มันจะไล่ใครไม่ค่อยได้ มันจะหลอยไปเรื่อยๆครับสาย teleport มันจะค่อยไหลค่อยหลอยไปเรื่อยๆให้เครื่องมันเดินช้า ที่สุด สาย blink ก็ blink เก็บแล้วก็ทำเครื่องช้าไปเรื่อยๆครับ นี่จะเป็นสายที่ง่ายที่สุดครับสาย blink ตัวเซฟก็มีแค่2สายครับสาย blink สาย teleport มาครับแล้วก็เดินหาเซอร์กัน เดี๋ยวคลิปไอเดนคลิปหน้าจะเป็นคลิปสอนอูชานะครับเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งขึ้นประมาณ top 100ไป แล้วก็ตกลงมาที่เรียบร้อย เข้าโลกกันดีกว่า เปิดมิติให้เครื่องช้าครับ นี่คือเปิดตอนนี้ แน่นอนว่าปั่นไม่ทันซื้อปั่นไม่ทันแน่เอ้ย ถูขึ้นแบบว่าข้างหน้ามี เป็นไปได้จะมี นั่นเองอะมีจริง มีจริงด้วย นั่นไงอยู่จริง เดี๋ยวรอถ่ายมันจบปุ๊บผมตีเขาล้มแน่ๆ โดนยัดไม้ไปหนึ่งที บอกเลยผมรอรูปถ่ายมันจบปุ๊บเดี๋ยวตี ถ้าเขาขึ้นผมก็ตีปุ๊บเหมือนกัน เรียบร้อยเขาบรรจบแล้ว นะครับ ไม่รอดแน่ๆ คนคนนี้ หมุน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  เขาไม่โดนหลอกอ่ะ เข้มอยู่นะ หมอมาเหรอ ว่าเดี๋ยวเขานั่งแน่ๆ เขายืนรอก็ปล่อยไป แต่หมอเอาหมอดีกว่าครับ เดี๋ยวเขาก็นั่งรถไฟอีก นี่ต้องระวัง คิวยังไม่ปลดล็อกเราไล่ยากครับ ยากยากยาก เฮ้ย ไม่ถือเลยเฉย เขาปีไม้ละ ฟิลหน่อยครับ ทางตรง ทางตรง ชาร์จตีไปเลย พอได้ครับ หมอก็ฮิวไม่ได้ เดี๋ยวจับหมอนั่งแล้วจะเปิดมิติหรือเปล่า ไม่ดีกว่า ไม่สิเปิดไปเลย ช็อตนี้ถ้าหมอนั่งได้ก็เปิดมิติได้ครับ ไม่ตอนผมเล่นเซอร์รู้สึกโจเซฟเดินเร็ว ตอนหันแล้วโจเซฟเดินช้ามาก น่าจะได้ครับ ถ้าไม่ถึงเหรอ ถามจริง ช็อตตะกี้มันควรจะถึงนะ เรียบร้อยครับ แตก อยู่ดีๆก็มีคนขึ้นมาเหมือนจะรอปลาแต่ปลาไม่ได้ วางไหมครับ แต่อันนี้จะดูเด็กเชิงก็ยับยับหน่อยครับ ยับหน่อยนะ ถ่ายรูปแบล็กมีไปหนึ่งที โอ้โห พลาด เรียบร้อยครับ แพ้ เขาวนแบบนี้ไม่ถูกแน่ๆ ผมรู้ว่าจะเข้าเข้าออกออก เขาอยู่ตรงนี้หมดครับ มีคนหนึ่งปั่นไฟ ดูออก ดูออก รับกลับลงมาครับ รองเท้ายาว รองเท้ายาวอยู่ เราฟัน ล้มไป เพื่อนยังไม่จุดครับ เหมือนเขาจะจุดพลาดนะตะกี้ ชัดเจนนะครับ โอ้โห เห็นละ ประตูฝั่งนั้นกัน แต่มีคนหนึ่งแยกมาฝั่งนี้ อะไรครับเตะตานี้ เละจัดจัด อ๋อไม่ไหวอะ เล่นโจเซฟอะไรไม่ไหวจริงๆ เหนื่อยเลยกับซื้อแบบนี้ เรียบร้อยครับ เสมอ เจอไปครับเกมแรก